สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ เอ็ม ซี เก้าเก้า ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับไปปอยที่โชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะวันนี้นะมีรถสวยๆมาแนะนำให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้จะแนะนำรถคันนี้เลยนะคะเป็น Mitsubishi Triton นะรุ่น GLS นะคะสีดำคันนี้โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบรถ Mitsubishi Triton นะคุณลูกค้าคะมาชมใกล้ๆกันดีกว่านะคะว่า เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเราทำไมนั้นสวยงามขนาดนี้นะบางท่านบอกว่าโทรมานะคะบอกว่าน้องคะใช่รถป้ายแดงไหมคะนะไปปอยขอย้ำอีกทีนะคะรถโชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเราเป็นรถมือสองนะคะเป็นรถมือสองที่คัดเกรดนะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านรถมือสองก็คือป่าแดงของ เอ็ม ซี ของเรานั่นเองค่ะนะเขาคัดคุณภาพที่ดีมาให้คุณลูกค้านะดังนั้นคุณลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะคะก็สามารถมาซื้อรถกับ เอ็ม ซี ของเราได้นะคะคุณได้รถคุณภาพคุณได้รถสวยๆงามๆแน่นอนนะคะคันนี้นะราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้าเรียกได้ว่าราคาเบาๆมากๆเลยนะคุณลูกค้าท่านไหนที่เงินเดือนประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าหมื่นหกก็สามารถได้รับคันนี้นะคะคุณลูกค้านะเพราะว่านะค่างวดเขาอยู่ที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่นะคะมีเครดิตดีนะคะดาวอยู่ที่ เก้า บาทนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะอ่ามาดูรอบๆคันดีกว่านะคะอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันว่าทำไมรถมันมีแต่คันสวยๆทำไมมีแต่คันงามๆอย่างนี้นะโชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเราตั้งอยู่ที่ไหนบางท่านก็ยังไม่รู้นะคะไปปอยขอย้ำอีกทีนึงนะคะโชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีเส้นทางมาง่ายมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านไหนมาไม่ถูกยังไงกิ้งกลางมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง หรือคุณลูกค้าอยากจะติดต่อกับปอยปอยโดยตรงนะคะก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะยินดีนะคะให้คำปรึกษาให้คำ แนะนำที่ดีนะคะคุณลูกค้าขานะ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะของเราซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะมั่นใจเลยค่ะคุณลูกค้าเป็นกันเองเป็นมิตรนะกับทุกคนจริงๆนะอ่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมที่จะไปชมมาภายในตัวรถกันหรือยังคะเออโอ้โห กลิ่นหอมกลิ่นหอมยังอยู่เลยค่ะคุณลูกค้าสวยงามมากๆเลยค่ะสวยงามจริงๆนะคะอันนี้แม่ค้าไม่ได้โม้นะคะเพราะว่ามันงามจริงๆเพราะว่ามันสวยจริงๆนะคะสวยนะไม่ต้องพูดมากนะคะเจ็บคอนะสวยรถของเราสวยไม่ต้องพูดมากนะคะเจ็บคอนี่เลยภายในสวยมากๆเลยนะภายในมิตซูบิชิเนี่ยตั้งสะดวกสบายมากเลยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ดูสินะคะดูให้ลูกค้าดูรอบๆคันนี่นะคะภายในเนี่ยโอ้โหบอกได้คำเดียวว่ากริบจริงๆค่ะลูกค้านะกริบมากๆเลยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะมาพร้อมด้วยถุงลมนิรภัยสองใบนั่นเองนะคะฝั่งผู้ขับนะคะแล้วก็ผู้โดยสารของเรานะคะมีอ่า multifunction นะคะสามารถเอารุ่มตรงเสียงนะคะเล่นอ่าซีดีนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะคุณลูกค้าเนาะนะมาพร้อมด้วยปุ่ม push start นี่เลยนะคะคันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ GLS นะคะ GLS นะคันนี้นะดูเลขไมล์ซินะคะดูเลขไมล์โอ้โห จะร้องยังไงดีอะเลขไมล์มันน้อยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ห้าหมื่นเก้าพัน นะเก้าสิบเจ็ดกิโลโอ้โหรถมันเหมาะกันมากๆเลยเนาะพอรถปี สองพันสิบหก ถือว่าวิ่งนะคะไม่เยอะนะไม่น้อยพอประมาณนะคะคุณลูกค้านะนี่ดูนะค่างวดนะค่างวดอยู่ที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะจะดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทลูกค้าที่เครดิตดีนะคุณจะได้ฟรีนะฟรีดาวจ่ายแค่เก้าบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าเนี่ยให้น้องมาเออนี่ให้น้องมาดูเนี่ย <laughs> นะแม่ค้าคุยไปจะตกราวไปด้วยนะคะไม่ว่ากันเด้อเพราะว่าเป็นคนต่างจังหวัดนะจ๊ะพูดดาวไปด้วยตกราวไปด้วยนะคะนะ มาดูสิคะโอ้ยงามหลายเนาะงามงามค่ะคุณลูกค้านะคะทุกซอกทุกมุมมีแต่คำงามงามเนาะอ่ะดูสิคะแต่ก่อนนะคะฝากระโปรงนะคะกระโปรงรถนะคะคุณลูกค้ากระโปรงรถนะจ๊ะดูเสแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้นะคะฝากระโปรงบางท่านโทรมานะคะน้องปอยนะที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงไหนนะคะเขาเปลี่ยนใหม่เลยนะคะมิตซูบิชิตัวใหม่ล่าสุดนะคะฝากระโปรงเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนะคะนี่เลยนี่นะคะฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะคะแต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะบางท่านก็หากันใหญ่เลยนะคะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะมิตซูตัวใหม่นะคะเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า นะคะแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าโอ้โหแรงม้าดีจริงๆเลยนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องซินะคะสวยงามไหมเดี๋ยวไหมคะอ่ะนะคะ โอ้โห ยิ่งกว่าป้ายแดงเลยค่ะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลยดูสินะคะน็อตทุกตัวไม่มีแกะออกสภาพเดิมทุกชิ้นเลยนะคะ รถที่นี่นะคะ ไม่มีเฉียว ไม่มีชน นะคะเป็นรถคัดเกรดจริงๆค่ะคุณลูกค้า Mitsubishi Triton Plus ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาเป็น cab รุ่น GLS นะคะ สวยงามมากๆ คุณลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบอยากจะได้ไปเป็นเนื้อคู่นะ คุณลูกค้าขารีบๆเลยโทรมาหาไปปอยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า หรือจะติดต่อกับเบอร์ออฟฟิศของเราที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นะคะอ่ะขอปิดเนาะนะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนอกเหนือจากที่ไปปอยรีวิวอยู่นะคะ ก็โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง หรือจะติดต่อกับไปปอยโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะ ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะสำหรับวันนี้ไปปอยขอตัวลาไปก่อนเนาะยังไงก็ฝากคุณลูกค้าทุกท่านที่น่ารักนะ กดไลค์และก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อแบ่งปันให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากจะดูรถสวยๆที่มีงบดาวน์น้อยๆนะคะ ก็เรียนเชิญกันได้นะคะที่โชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ